เราก็เล็งเห็นถึงคุณค่าอันนี้ของคุณหมอพยาบาลอย่างยิ่งนะครับ เราก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับเราทำมาครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราได้มีส่วนช่วยไปแล้วนะครับ ประมาณ แปดสิบแปด โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยเลยนะครับจำนวนโรงพยาบาลก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตาม request ตามต้องการนะครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งเรามา เราก็จะปรับกระบวนการเพื่อรองรับนะครับโรงพยาบาลต่างๆที่เพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันตอนเริ่มโครงการเนี่ยนะครับเราก็มีการช่วยผู้เฝ้าระวัง นะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้เฝ้าระวังที่กลับมาจากต่างประเทศนะครับซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับแต่บางท่านอาจจะไม่ได้ไม่ได้ติดโรคโควิดทีนะครับแต่ว่าเขาก็อาสาที่จะเฝ้าระวัง เพื่อได้ช่วยป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันสังคมไทยนะครับเราก็ได้ส่งอาหารไปช่วยเหลือกลุ่มกลุ่มนั้นที่เราเรียกว่าผู้เฝ้าระวังนะครับประมาณสัก สองหมื่น ท่านตอนนี้นะครับจนถึงวันนี้ประมาณ สองหมื่น ท่านนะครับ วันนี้ที่มาเรียนนำเสนอเพิ่มเติมนะครับก็เป็นเรื่องการขยายสโคปของโครงการเพิ่มเติมนะครับ พอเราเอ่อมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นนะครับเราก็มีไอเลยมีไอเดียเพิ่มเติมว่า จริงๆคุณหมอและพยาบาลเนี่ยเสียสละแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลก็คงจะเป็นห่วงครอบครัวของท่านๆนะครับในเมื่อเราทำฟู้ดนะครับเราก็เลยคิดว่าเราจะขยายสโคปของเราเพิ่มเติมว่า ส่งไปให้ที่บ้านคุณหมอและพยาบาลนะครับเพียงแต่รบกวนท่านลงทะเบียนนิดนึงให้กับเราเพื่อให้เรามีข้อมูลข้อมูลเพื่อการจัดส่งนะครับว่าที่อยู่จะส่งติดต่อใครยังไงนะครับแล้วก็คิดว่าจำนวนขนาดของอาหารที่ให้ไประหว่างที่ให้ท่านครอบครัวนะครับคงจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับจำนวนอาหารที่ให้เนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับโดยจะมีสองช้อยที่ให้เห็นในทางทางด้านนู้นนะครับหนึ่ง เอ่อเป็นของสดก็ได้ นะครับสินค้าสดต่างๆนะครับจะขอเป็นพวกเนื้อไก่เนื้อหมูที่เป็น frozen อะไรอย่างเงี้ยหลายนะครับเพื่อให้จัดเก็บได้ง่ายก็ได้กลุ่มหนึ่งอยู่ที่บ้านอยากจะทำกับข้าวหรือจะแบบง่ายๆนะครับครอบครัวอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับจะเป็นกลุ่ม ready meal ก็ได้นะครับในรอบนี้ก็มีสอง choice ให้ท่านเลือกนะครับ หนึ่งมีอาหารสองก็มีนมนมเปรี้ยวนะครับเพื่อเสริมสุขภาพแล้วก็มีซิมจาก True นะครับซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวขอให้ทางเทป True เป็นคนพูดนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับโดย True เนี่ยผมขอเรียนคร่าวๆว่าเดิมเนี่ยให้หนึ่ง หนึ่งซิม ต่อผู้เฝ้าระวังหนึ่งคนรอบนี้ True เขาก็ใจดีนะครับเป็นในให้เป็นครอบครัวอาจจะให้เป็นสองซิมแทนนะครับต่อหนึ่ง หนึ่งจุดที่เราไปส่งให้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกโครงการส่วนเพิ่มที่เราทำขึ้นมานะครับ ส่วนเพิ่มอีกโครงการหนึ่งก็คือว่านะครับเอ่อเราก็จะเห็นว่ามี เพื่อนๆผมนะครับหรือในโซเชียลมีเดียเราจะเห็นว่ามีคนจำนวนมากเลยที่อยากจะมีส่วนช่วยสังคม ช่วยคุณหมอช่วยพยาบาลนะครับ แล้วก็มีบางครั้งเนี่ยส่งของไปแล้วของอาจจะตกหล่นระหว่างทาง หรือกระบวนการรับของเนี่ยอาจจะมีการ ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอนะครับเราก็เห็นว่าไหนๆแล้วเนี่ยครับเราก็ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว ในการส่งของไปนะครับ ก็เราเลยคิดว่าท่านเราขออนุญาตอาสาเพิ่มเติมว่าจะมีใครเนี่ยนะครับมาร่วมกับเราก็ได้นะครับ เราก็จะช่วยจัดส่งสินค้า ดังกล่าวที่ท่านอยากส่งที่ไหนก็บอกเรานะครับ ก็เรียนว่ายกตัวอย่างเช่นมีบริษัทโอสถสภานะครับ ก็ได้ส่งสินค้าเนี่ยมาให้เรานะครับ เป็นกาแฟ สองหมื่น ขวดนะครับ เป็น เอ็ม รอ เอ็ม Sport อีก สองหมื่น ขวด ให้เราช่วยกระจายให้ เราก็ได้ร่วมกับทางโอสถนะช่วยกระจายของให้นะครับ ก็ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับเอ่อเรียนเชิญเชิญชวนนะครับ บริษัทอื่นๆ ถ้าอยากจะช่วยนะครับเอ่อเรื่องโลจิสติกเราช่วยโลจิสติกท่านก็ช่วยมอบอย่างเช่นอุปกรณ์การแพทย์อื่นๆที่ท่านมีอะไรก็ได้นะครับ ที่ท่านคิดว่าเป็นประโยชน์กับคุณหมอและพยาบาลเราก็ยินดีเอาบริการโลจิสติกที่เรามีนะครับช่วยส่งเสริมในส่วนนี้ให้นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม